มีถ้อยคำหนึ่งที่เข้ามาในใจของข้าพเจ้า มีถ้อยคำนี้ที่บอกว่า พี่น้องฟังดีๆ ฟังดีๆ เป็นถ้อยคำจากสวรรค์ อย่าให้มันเสียเปล่า อย่าให้มันเสียเปล่า เมื่อเรานำอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ เราพาเขาข้ามทะเลแดง เราสำแดงการอัศจรรย์ให้เขาเห็นมากมาย ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เราสำแดงความยิ่งใหญ่ให้เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ แล้วเราพาเขามาอยู่หน้าคานาอัน ดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เป็นดินแดนที่เราจะมอบให้เขาเป็นมรดก เป็นสิ่งที่มีค่าที่จะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเขา แต่เพราะความไม่เชื่อ แต่เพราะความขี้ขลาด แต่เพราะความเห็นแก่ตัว แต่เพราะความรักตัวเองมากเกินไป แต่เพราะความไม่จ่ายราคา แต่เพราะความไม่กล้า ทำให้เขานั้น สูญเสีย ทุกสิ่งที่ควรจะเป็นของเขา สิ่งที่พระเจ้าทำมาทั้งหมดให้กับเขานั้น กลายเป็นสิ่งที่สูญเสียเปล่า เขาไม่ได้เข้า ตามเป้าหมายที่พระเจ้ามอบให้กับเขา พระเจ้าเตรียมเขาไว้ เพื่อจะไปนมัสการพระเจ้าในดินแดนที่พระองค์จะยกให้ ทุกสิ่งที่พระเจ้าจะเตรียม เสียเปล่า เขาหันหลังกลับ เขาบ่นต่อว่าพระเจ้า เขารู้ว่าดินแดนที่พระเจ้าเตรียมไว้ตรงหน้าเขานั้นดี แต่เขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถครอบครอง เพราะกำลังของคนที่อยู่ที่นั่นมากกว่า กำลังที่เขามีอยู่ เขาตัดสินใจบนพื้นฐาน เนื้อหนัง บนพื้นฐานเขาเปรียบตัวเขาเองกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โดยที่เขาไม่ได้เอาพระเจ้าเข้ามาเป็นสมการ ที่เขาจะคำนวณ ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วยเขา เขาหลงลืมพระเจ้าที่เคยช่วยเขามาแล้วอย่างไร เขาหันหลังกลับ และจากที่นั่นไปด้วยความ เศร้า ด้วยความสิ้นหวัง และด้วยความเชื่อว่าเขาไม่สามารถเข้าไปที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เขาจะครอบครองได้ และเขาก็ตายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์ อย่าให้มันเสียเปล่า พระเจ้านำชีวิตของเรามาแล้วอย่างไรพี่น้องที่รัก พระองค์จะนำเรามากขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นจะยากแค่ไหน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นจะดูเหมือนกับเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน จะเป็นอุปสรรค ที่เราจะจินตนาการด้วยความรู้สึกและความคิดของเราว่า มันยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่อย่าหลงลืมพระเจ้าที่เคยนำเรามาแล้วอย่างไร พระเจ้า ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง อย่าเอาพระเจ้าออกไปจากชีวิต เมื่อเราใคร่ครวญสิ่งต่างๆคำนวณทุกสิ่งแล้วอย่าเอาพระเจ้าออกไปจากสมการนั้น เอาพระเจ้าเข้ามาเป็นตัวตั้ง พระเจ้าอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เรา เอเมนไหมครับ พระเจ้าอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่กำลังของเรา ไม่ใช่สติปัญญาของเรา ไม่ใช่ความสามารถของเรา แต่เป็นฤทธานุภาพที่ไม่จำกัดของพระเจ้าต่างหากที่อยู่ตรงหน้าเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะสู้เราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะต่อต้านเราได้ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางได้ ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน อย่าให้มันสูญเปล่า อย่าให้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าเคยให้เรามา เสียเปล่า ให้เราต่อยอดความเชื่อ ต่อยอดความเชื่อ ต่อยอดความรักต่อยอดประสบการณ์ที่เรามีต่อพระองค์ต่อยอดการรับใช้ที่มากขึ้น ต่อยอด ฤทธานุภาพของพระเจ้าและการเจิมที่พระเจ้าให้มากขึ้น พี่น้องให้เราทำมือด้วยกันดีไหมครับสูงขึ้นทางเดียว From glory to glory สูงขึ้น สูงขึ้นไปถึงไหนครับนู่นเลยครับ สวรรค์ unlimit ชีวิตในพระเจ้านั้นไม่มีความจำกัดเอเมนไหมครับ ไหนใครเชื่อว่าพระเจ้าใช้เราได้โดยไม่จำกัดบ้างปรบมือสรรเสริญพระเจ้า เราจะไม่กลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไปอย่าให้จินตนาการอย่าให้ผีหลอกความคิดเรา พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ อาเมน